สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้ว พบกับเครื่องยนต์ HO หก สี่ ตัวนี้มีเทอร์โบนะครับ อ่า ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ เร่งติดมือสนุกสนุกเลยนะครับอ่าทันใจถึงใจแน่นอน เหยียบทีหน้าพุ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มสายไม่มีระบบไฟเข้ามาเกี่ยวข้องรหัส เรื่องชื่อเรื่องความทนทานนะครับ เป็น รุ่นที่อัตราเร่งดี เร่งสนุกไม่ต้องรอรอบนะครับ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็เรียนเชิญนะครับ HO หกสี่ Turbo Inter นะครับ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ครบๆนะครับ ใบคุมพร้อมนะครับ แผ่นเพจครบ ที่ร้านเรามีตัวเลือกมากมายคัดเกรดก่อนวางขายสินค้ามีรับประกันจัดส่งได้ทั่วประเทศใบคุมพร้อมไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับ เราคัดมาให้อย่างดีนะครับ ตัวไหนไม่มีดีไม่ดีจริงส่งคืนตั้งแต่วันแรกนะครับ คัดแต่เครื่องยนต์คุณภาพให้ลูกค้าได้เลือกใช้นะครับ พร้อมทดสอบจนกว่าจะพอใจนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์เกรดพรีเมียมที่เซียงกงสระบุรีใช้งานน้อยใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันนะครับ Hino HO หก C Turbo Inter นะครับผม ตัวนี้เป็นท่อข้ามไม่ต้องใช้อินเตอร์นะครับ เพราะว่าเป็นอินเตอร์ในตัวถูกไหมครับ นี่ครับ เร็วแรงติดมือจริงๆครับ นี่ขนาดเดินเบานะครับ อย่างกระตุกเลยนะครับ การมีเทอร์โบนี่มันสะใจดีจริงๆนะครับ หัวติดเครื่องก็มีนะครับ ใครอยากได้หัวพร้อมเครื่องเราก็มีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ หายากแล้วต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับ เอาอีกที่ โอ้ เอาเทอร์โบเทอร์โบให้ดูนะครับอีกทีครับ โอเค ใสๆนะครับไร้ไอไร้ควันนะครับ เอาพ่อ โอเคแล้วพบกันที่เซียงกงสระบุรีครับพร้อมบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศใบคุมพร้อมนะครับผมไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับเรียนเชิญนะครับ